คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วย
ดราม่าสนั่นโซเชียล หมาขึ้นทางด่วน ผู้ว่าการกทพ.การทางพิเศษแห่งประเทศไทยภาคทัณฑ์พนักงานสาว หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดราม่าทางด่วนหลังมีสาวคนหนึ่งที่เป็นพนักงานกทพ.โพสต์ทำนองทำงานส่งท้ายปีวันสุดท้ายเป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรี ล่าสุด ผู้ว่าการกทพ.ออกมาขอโทษประชาชนและลงโทษภาคทัณฑ์พนักงานคนดังกล่าว กรณีเพจดัง อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part หก โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า หมามันตกใจพลุมั้งเลยวิ่งขึ้นบนทางด่วน ถถถ ผู้บริหารว่ายังไง เจ้าหน้าที่ บางคน แจ้งว่าหมาขึ้นทางด่วนฟรีพร้อมภาพที่แคปจาก เฟซบุ๊ก ของสาวรายหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่การทางพิเศษระบุข้อความว่า ทำงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสายทาง โดยเจ้าหน้าที่รายนี้เช็คอินที่อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย นอกจากเพจนี้แล้ว ยังมีอีกหลายแอคเคาท์ในโซเชียล ทวิตเตอร์ X เช่น Red Skull เรียกว่าทัวร์ลงเลยทีเดียว มีคอมเมนต์ต่อว่าเช่น ขอให้เริ่มปีใหม่นะครับ Happy New Job บางราย ตระกะโคตรคนแบบนี้แค่วันเดียวที่ให้ฟรี กูจ่ายทั้งปีไปเท่าไรเป็นต้น ประเด็นนี้ทำให้นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.เปิดเผยว่า ได้เรียกพนักงานคนดังกล่าวมาชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งพนักงานคนดังกล่าวแจ้งว่า กระทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เพียงแค่ตั้งใจจะสื่อในพื้นที่ส่วนตัวว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มักจะมีการจุดพลุทำให้หมาตกใจวิ่งขึ้นมาบนทางด่วนเป็นประจำทุกปี จึงได้มีคำสั่งพักทัณฑ์พนักงานคนดังกล่าว รวมถึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทยผู้โพสต์ข้อความที่เป็นประเด็นออนไลน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวและแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจากกรณีที่ข้าพเจ้าได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับหมาขึ้นทางด่วนฟรีนั้น ข้าพเจ้าชี้แจงว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนาที่จะหมายถึงผู้ใช้บริการทางพิเศษแต่อย่างใด แต่ข้าพเจ้าหมายถึงหมาที่จะวิ่งขึ้นมาบนทางพิเศษเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นเทศกาลต่างๆที่มีการจุดพลุเช่น เทศกาลวันขึ้นปีใหม่เป็นต้น จะมีหมาเกิดอาการตกใจจากเสียงพลุและจะหนีเตลิดขึ้นมาบนทางพิเศษเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าต้องขออภัยผู้ใช้บริการทางพิเศษที่โพสต์ของข้าพเจ้าก่อให้เกิดความไม่พอใจและทำให้ผู้ใช้บริการทางพิเศษเข้าใจผิด ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่ไม่ดีและต้องขอโทษมาณที่นี้อย่างจริงใจและจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกขอโทษค่ะ
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน